ปีเลยป่ะ
ตามระยะทางตามระยะทางปีกรุงเทพ
<laughs> นี่หัวเราะหัวเราะ กรุงเทพและปริมณฑลป่ะ
กรุงเทพปริมณฑล
โอ้ตอนนี้ตรุษจีนนะครับสวยมากนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือกรุงเทพและปริมณฑล
ใช่ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเขาเนี่ย เขามาตัวเปล่า
ค่ะ
มาดูแล้วก็มาลอง
มาลองใช่
แล้วก็จ่ายตังค์มัดจำไว้แล้วก็
ค่ะ ส่วนที่เหลือก็ไปจ่าย
เขาไม่สะดวก เอากลับ
ค่ะ
ก็ให้ทางนี้ไปส่งได้
ทางร้านไม่ส่งให้นะคะ
อ๋อนะฮะ
ทั่วประเทศต่างประเทศ
ไอ้ที่แบบว่าเลื่อนผมเห็นนะโอ้โหแบบเลื่อนเบาะไปนั่งได้ 2-3 คนอะไรเงี้ยขอโคตรดีเลย
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
โอ้
คนดูเขายังไม่รู้เลย
ก็เขามาเม้นกัน เต็มบ้านเต็มเมืองเลย <laughs> มาถามกันทั่วเลยจะคันราคาคัน
ถามว่า 3 ล้อสไลด์
เออ รุ่นนี้อะไรเงี้ยโอเคเลยนะ อันนี้เปิดได้นะฮะตรงนี้เปิดได้
นั่งไหมล่ะ
นี่ บอกเขาโอเคนะ
ครับ ครับ
นี่ซ้อนได้นะฮะเอาไปใช้ในหมู่บ้านได้
ก็
แล้วทำไมแฮนด์เป็นเงี้ยมันไม่ใช่แฮนด์เหมือนรถยนต์เนาะมันแฮนด์เหมือนมอเตอร์ไซค์หมุนเนาะ อันนี้เป็นอะไรเบรก
เบรกมือ
มืออันนี้คือคันเร่งเหรอฮะ
อันนี้เบรกเท้า
แล้วเราจะเร่งเครื่องตรงไหนตรงนี้เหรอบิดอ๋อใช้บิดเหมือนกัน อ๋อ
ไว้หรือว่าไปบ้านไป
เฮ้ย อันนี้คือรถ3ล้อนะฮะ
3 ล้อเหมือนรถกอล์ฟ
3ล้อแต่ว่ามีหลังคาด้วยนะนี่อันนี้มีหลังคา
หลังคากันดงกันแดด
แต่
ขี่ไปวัดไปวาไปว่าเนี่ย
เรายังไม่รู้ราคานะเดี๋ยวจะไปถามเขาก่อน
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนหลานหลวงนะฮะ นี่นะฮะ นี่ถนนหลานหลวงตรงนี้จะวิ่งไปที่ เขาเรียกว่าอะไรลาดดำเนินนะฮะลาดดำเนิน
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่
นี่นะฮะ
อิสได้มี
วิ่งไปลาดดำเนินนะฮะ
หรือว่าช่องเขาพูดสตอรี่ครับเดี๋ยวยังไงไปดูแล้วกันว่า
เนี่ย อันนี้วิ่งมาจากแยกยมราชนะฮะ
จะลงช่อง ไหนหรือว่า
นี่นะครับ
ยังไงตามกันได้ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดสะพานขาวนะฮะ เฮ้
ไม้
ตลาดสะพานขาวอยู่งี้นะฮะ
สะพานขาวนะ
ตลาดสะพานขาว
ตลาดผลไม้สะพานขาว
เดี๋ยวซูมสักหน่อย
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมา
ตลาดสะพานขาว
ผู้อาวุโส
เป็นตลาด อะไรวะเขาเรียกว่าสี่แยกมหานาค ค้าปลีกและส่ง
แอบดูผู้อาวุโส
ผลไม้นะครับ นี่นะครับ ค้าปลีกและส่งผลไม้นะฮะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะครับสวัสดีครับ
dadmom
วันนี้เราก็มากันอีกแล้วนะฮะ
ไม่รู้จะเอาลงช่องไหนนะ
ฮะ
ทั้งข้าวปุ้นสตอรี่กับอิสไลมี เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะลงช่องไหน
เหรอคุณมีสองช่องเลย
มีสองช่อง
มีสองช่อง
อยาก ลงช่องไหนก็ลง
เหรอ
เอาตามนั้น
โอเคอันนี้พอดีครั้งที่แล้วนะฮะเรา มาดูเราไม่ได้มาซื้อผลไม้นะ
เอาไปซื้อผลไม้
มาที่ตลาดขายส่งผลไม้ตรงนี้อยู่กลางเมืองเลย
นนเขากำลังลงของตรุษจีนเลยพี่
นี่มันโรงหนังเก่าเปล่าเนี่ย
ใช่ลงไหนก็
อันนี้คือถนนหลานหลวงนะ
ลานหลวง 12
นี่ไงถนนหลานหลวงมีชื่อป้ายอยู่งี้ หลานหลวง ครั้งที่แล้วเราไปเข้าอีกทางหนึ่งคน
อีกรูหนึ่ง
เขาเข้าไม่ถูก
อ๋อ
เขาบอกว่า ไปเข้าปุ๊บแล้วหาร้านไม่เจอ
ถ้าเกิดมาจากยมราชมานี่เลย
เนี่ยถนนหลานหลวงตรงนี้นะฮะ
ลานหลวงเลี้ยวขวา
ก็คือตลาดนี่แหละแล้วก็มีจะเห็นตลาดสะพานขาวตรงนี้มีป้อมตรงนี้ใหญ่ๆเลยเนี่ยขาวๆเนี่ย
ลานหลวงเลี้ยวขวา ความตรงนี้ร้านป้ายเลยนะตลาดผักผลไม้สะพานขาว
นะฮะไป ตรงนี้จะมีศาลพระพรหมนะฮะสวัสดีครับ
ศาลพระพรหมสาธุ
นี่ครับ ก็คือว่าตรงเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับโรงหนังเก่าป่ะหรือว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าตึกเก่าๆแถวเนี้ยเขาบูรณะใหม่เนาะ
เป็นใช่ ครับ ตกแต่งดีงาม
เราจะพาไปดูร้านขายจักรยานไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย
ไปดู นิยมยังไงพี่
ฮะมันประหยัดไฟไม่ใช่ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันแล้ว
ซื้อทีเดียวชาร์จไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเติมอะไรอยู่ได้เลย
ก็มันทำให้ลดภาวะมลพิษ
ใช่ใช่ใช่
ฝุ่น PM
นี่นะฮะ เข้ามาถ้าเกิดใครเอารถเข้ามาไม่ต้องกลัวมีที่จอด
มีที่จอดแน่นอน
นะมาซื้อผลไม้ก็ได้
มีที่จอดแน่นอนแต่
หรือจะมาซื้อ มีร้านขาย อะไรนะจักรยานไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าร้านหนึ่งเดียวในตลาดสะพานขาว
จักรยานไฟฟ้า หนึ่งเดียวใจกลางเมือง
ใช่ไหม
ที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดผมไม่รู้นะ
ผม
การันตี
การันตีได้
ไป
เพราะว่าผมอยู่ตรงนี้ไง
อันนี้ ผมพาเดินกันเรียวๆเลยนะแบบว่าจากประตูเนี่ยเข้ามาเลย
เดียวแบบไหน
ฝั่งนี้จะไกลหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ
นี่รูเข้ามาตรงนี้
ก็คือเดินเข้ามาแล้วก็วนรถเข้ามาได้เลยเนี่ยจะเห็นรถจอดเนี่ยเป็นลานจอดรถนะ
เขากำลังลงของกันเลย
ใช่ หรือใครอยากจะซื้อผลไม้ก็ได้นะเนี่ยเป็นลังๆเลยเห็นปะ
เขาที่นี่เขาเน้นขายส่ง
ใช่ก็เหมือนมันเหมือนตลาดสี่มุมเมืองกับตลาด ตลาดไทยอ่ะ
ใช่
แต่ฝั่งนู้นเขาจะอยู่รังสิต
ครับ
ทางฝั่งรังสิตแต่เนี่ยจะอยู่ในเมือง
ดีมินีเขารับจากตรงนี้ไปหรือเรื่องไม่รู้
ฮะ
ดีมินีเขารับจากตรงนี้
ไม่รู้นะแต่นี่เป็นตลาดเก่าแก่มากเนาะ
แก้เก่ายังไงไง
ก็คือมานานมั้ง
อยู่มานานแล้วดูมังกรดิพี่ดูมังกรที่เขาทำดิ
นี่นะฮะเขาผลไม้กำลังลง
สวยไหมนะ ลง สาลี่สักพุท
นี่คือจะเดินหลงไหมวะเนี่ย
ธา ไม่หลงพี่
เดินมา
ผมพาผมอยู่ที่นี้ผมทิ้นผม
โอเค อันนี้คือเราเดินเรียวๆเลยนะเราไม่ตัดต่อเลยนะฮะก็คือเดินจาก
เลียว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 คืออะไรพี่
หน้าประตู ก็คือ ไม่มีการตัดต่อสดๆทำเป็นธรรมชาติเลยว่า
โอเค นี่ผลไม้พี่เขาลงมาเต็มเลยเนี่ยส้มเนี่ยเป็นลังๆเลยเนี่ย
โอเค
นี่ขายวันเดียวหมด
โอ้ส้มแม่งเยอะ
เอา ส้มเยอะนะ
จะให้รู้อ๋อนี่ร้านขายส่งนั้นเลยเนาะ
ใช่ร้านขายส่ง
นี่นะฮะ คือ
โน่นฝั่งตรงนู้นก็ขายส่ง นี่นะส่งร้านนู้นขายส่ง
แต่ตึกเขาสวยเนาะ
เขาทำสีใหม่
นี่เราหลงไหมเนี่ยไม่หลงนะอ่ะไปต่อ
ไม่หลง
มีเป็นซอยไปอ่ะนี่เดิน
ถ้าหลงเนี่ยผมให้
ตึกตรงนี้จะเป็นทางโค้งนะ แต่ถ้ารถเข้ามาเขาให้ตรงไปทางนู้นนี่หว่าเฮ้ยอ๋อมาได้ตรงนี้มาได้
ไม่ มานี่เอานี่ ถามผม
นี่นะฮะ ฮะ เราก็เดินมาด้วยกันนี่แหละนะโอ้นี่
ผมมาทุกวัน
เหรอมาซื้อผลไม้เหรอ
มาซื้อกับข้าว
แถวนี้เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยนี่ผมมาซื้อกับข้าวที่ตรงตลาดสดนี่ไงตอนเย็นอ่ะ
นี่นะฮะ
นี่ขายส่ง
เยอะแยะเลยขายส่งเขาขายเป็นลังๆเลยนะ เดี๋ยว
ขายลูกเดียวไม่ขายนะ
รถมา
ที่พาผมเดินสายไป
นี่นะฮะนี่
ขายลูกเดียวไม่ขายนะลูกเดียว
ครั้งที่แล้วที่เรามาเปิดคลิปก็คือประตูนี้นี่เห็นไหมจะเห็นอยู่นี่ประตูนี้นะฮะ
ตรงนี้
ประตูสะพานขาวประตูนี้
ใช่ครับเรียบคลองผดุงกรุงเกษม
เนี่ยจะเห็น อาจจะเห็นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตึกเก่า
เป็นตึกเก่าเป็นตึกโรงหนังหรืออะไรก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อันเก่าแล้วกัน
แต่เขาทำใหม่สวย
ทำใหม่
นี่นะฮะ
รีโนเวท นี่ผลไม้เต็มเลยนะผลไม้เต็ม
เดินมานี่
แบบ
นี่นะฮะ
สดสดสดจากฟาร์มสดสดจากต้นพุทธิ
ใช่ใช่ จากไร่นะจากไร่
จากต้นจากไร่
<laughs> นี่นะฮะ
จากกอง
ก็คือจอดรถเนี่ยคราวนี้เกือบถึงแล้วมา
อ่ะฮะ นี่เขากำลังลงของกับเตรียมตุ๊กกินนะ
วันนี้คนรถเยอะเนาะนี่แล้วก็มาเลี้ยวตรงนี้นะฮะ
รถเยอะมาก ครั้งที่แล้วเป็นยังไงนะพี่
นี่ครั้งที่แล้วจะเดินเข้ามาจากฝั่งนี้นะฮะ
เข้ามาจากตรงนี้ เทียบคลองผดุงกรุงเกษม
ใช่คือป้ายนู้นนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะก็เห็นป้ายอยู่นี้
ข้างนิ่มเสง
ใช่ใช่
ข้างนิ่มเสง
นี่ ร้านจะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย Lion Bike นี่
ตรงนี้เองตรงนี้เอง
เป็นร้านขายรถไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าหนึ่งเดียว
ล้วนๆใช่ครับ
ที่อยู่ในย่านนี้เลยนะฮะ
หนึ่งเดียว ใหญ่ที่สุด
อยู่ใจกลางตลาดผลไม้เลย
ใช่ครับ
นะบางคนเห็นว่าเอ้ยตลาดสะพานขาวมาทำไม นะมาซื้อผลไม้
มาสู่สำรายเหรอไม่
จะมีเหรอเนี่ยนะแต่จริงๆมัน คือเขาก็เอารถเนี่ยไปใส่ผลไม้
เอาไปใส่คนแก่
อันนี้
ผู้สูงวัยหรือว่าไปบ้านไป
เฮ้ย อันนี้คือรถ3ล้อนะฮะ
3 ล้อเหมือนรถกอล์ฟ
3ล้อแต่ว่ามีหลังคาด้วยนะนี่อันนี้มีหลังคา
หลังครับกันดงกันแดด
แต่
ขี่ไปวัดไปวาไปว่าเนี่ย
เรายังไม่รู้ราคานะเดี๋ยวจะไปถามเขาก่อน
อ่ะไม่เป็นไร
เรายังไม่กล้าตอบนะฮะแต่ถ้าใครอยากรู้
ต่อไปก็ไม่รู้ไม่ถูกอยู่ดีแหละ
โทรมาก็ได้นะ4ล้อก็มีเนี่ย4 ล้อนี่
อันนั้น3 อันนี้3อันนี้4
อันนี้3นะฮะ
3กับ4
อันนี้4นะ นี่เห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวเองเห็นได้ว่าเราเดินคุย
ไม่เหนื่อยเลยนะไม่เหนื่อยเลยนะ
เราเดินไปเราเดินคุยกันมาประมาณนาทีเอง
ครับนาทีเดียวเหรอดูก่อน
นะจากที่ตรงนี้ ประมาณนั้นแหละฮะเดินไปคุยไปนะฮะนาทีหนึ่ง
6อันนี้ผม6 นาทีแล้วนะ
นี่นะฮะอันนี้คือ4ล้อนะฮะ4ล้อมี เฮ้ยทำไม
สวัสดีครับพี่
อันนี้มันพวงมาลัยเหรอเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้เห็นรถ วิ่งไปตรงนู้นเขาไปส่งที่ไหน
ก็เป็นกีลองครับ
เอาไปขี่ลอง
อันนี้คัน
ร้านตรงไหน
อย่างนี้คันเท่าไหร่ครับ4ล้อมีคนถามมาเนี่ย
36,500ครับ
36,500เป็นอย่างนี้เลยมีหลังคาเลยเรียบร้อย
ไปนี่เลยครับ
นี่เลยยกทั้งคันไปเลย
นั่งได้กี่คนเนี่ยแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับ
ไม่ใช่ที่ใส่แบตใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อกันฝนด้วย
อันนี้เป็นกล่องเก็บของได้
กล่องอ๋อมีที่ล็อกด้วยโอ้แจ๋วมากนี่นะฮะ อันนี้คือ คราวที่แล้วผมไม่ได้ถามราคานะ36,500
4ล้อ 36,500 บาทเชิญข้างในครับผม
นี่โอเคเลยนะ อันนี้เปิดได้นะฮะตรงนี้เปิดได้
นั่งไหมล่ะ
นี่ บอกเขาโอเคนะ
ครับ ครับ
นี่ซ้อนได้นะฮะเอาไปใช้ในหมู่บ้านได้
ก็
สามคนเท่านี้
แล้วทำไมแฮนด์เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แฮนด์เหมือนรถยนต์เนาะมันแฮนด์เหมือนมอเตอร์ไซค์หมุนเนาะ อันนี้เป็นอะไรเบร
เบรกมือครับ
กมืออันนี้
เบรกมือ
เท้าก็มี
คือ คันเร่งเหรอฮะ
เบรกเท้าเลยครับ
อันนี้เบรกเท้า
แล้วเราจะเร่งเครื่องตรงไหนตรงนี้เหรอบิดอ๋อใช้บิดเหมือนกัน อ๋อใช้บิดเหมือนกัน
อันนี้เดินหน้าถอยหลังใช่ไหม
ใช่
B R เดินหน้าถอยหลัง
แล้วก็มีเบรกเท้าอย่างเดียว
มีเบรกมือด้วย
เบรกมือคือตรงนี้
ใช่เป็นเบรกเยอะ
เบรกมือคือเบรกหน้า
ก็ อะไรนะเบรกหน้า
อ๋อ
มันจะดึงกันได้หมด
อ๋อดึงกันได้หมดแล้วก็มีเบรกหลังด้วย
ถ้าเราเหยียบตัวนี้ตัวนี้ก็ออก
อ๋ออันนี้เบรกมือล็อกได้ด้วยแล้วมีถอยหลังอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ใช่ เกียร์สโลว์ขึ้นนะ
ขึ้นเขาไอ้ยะฮะมีเบรก
ขึ้น
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เกียร์
ตรงนี้นะครับ
มี เกียร์ slow ด้วยเหรอ
ครับเวลาขึ้นเขาอ่ะ
ขึ้นเขา
เวลาขึ้นทางชันหรือขนของหนักๆ
เนินเนินเนิน
นั่นแหละถ้าเขาห้องนั่งหนักหนาเนี่ยไม่ว่าชันนี่นะมันต้องโค้งลง
เหมือนกับเกียร์1 เกียร์2 อะไรพวกนี้
อ๋อคันโยก
มัน จะบืนเป็นเกียร์บืนเนี่ยครับ
อ๋อหมายถึงว่ามันทดให้แล้วก็มีกำลังมากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้ววอลลุ่มนี้เอาไว้เปิดเพลงหรือเปล่าพี่
ไม่มีอะไรอะไร
เออ แล้ว
เลข speed เท่านั้นแหละ
อ๋
speed เฉยๆเร่งความเร็ว
อ ผมนึกว่า volume ใช่นึกว่า volume จริงเลย
เต่ากับกระต่ายสังเกตเห็นไหม
อ๋อ speed
เต่ากระต่าย
เพิ่มความเร็ว
ที่
แบตเตอรี่นี้ชาร์จเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ
ก็ถ้าเอาจริงก็หลายชั่วโมงแต่ว่ากำหนดให้6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมง
ครับ
6 ชั่วโมงแล้วก็วิ่งได้ประมาณกี่กิโลฮะ
เนื้ออะไรอยู่25 โล
25 โลไม่ใช่ความเร็วนะระยะทาง
นี่ก็
20-30 โลว่างั้นเถอะตามสเปค ใช่ไหมฮะ
ตามสเปคเขาเราแค่นั้นแหละ
แล้วก็ความเร็วก็ได้อยู่เนาะ20
30 ได้
10 15 20เนาะมันคงไม่วิ่งเร็วมากหรอก
เกิ นพี่
บางครั้งก็เกินก็มี
โอ้นี่เปิดได้ด้วยนะฮะตรงนี้ นี่มีล็อกหมดท
ลงเนินนี่50เลยุ
กขั้นตอนเลยนะเนี่ยเปิดนี่นะฮะโอ้โหตะกร้า นี่นะฮะตะกร้ากันฝนเนาะ มีหลังคามีโอ้โหพีที่ปัดน้ำฝนด้วยพระเจ้า
น้ำฝน
<laughs> แหมที่จริงล้วงมือมาเช็ดก็ได้นะวิ่งวิ่งอยู่ล้วงมือมาเช็ดก็ได้นะ
ใครจะไปล้วงพี่ก็
<laughs> มีที่ปัดน้ำฝนด้วยเนี่ยตรงนี้มีที่ล็อกนะฮะเนี่ย มีที่ล็อกตรงนี้เป็นตะกร้าล็อกได้ครับ
ดำดำนะ
มีไฟมีแต่ครบ อะไร
เดินหน้าถอยหลัง
คุณจะขับเหรอหรือไง
ทำเลย
ไม่เอา ฮะ
พี่นั่งหลังไหมล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวคุณ
นั่งหลังไปเลย
กลัวดิ
จะขับเหรอ กลัวดิไม่เคยขับ
ใจไม่ถึงนี่โอ้
อ๋อมีไฟนี่นะฮะสวยเนาะ
ครับ
เนี่ยฮะอย่างที่เพื่อนๆอยากดูนะฮะ30,000 กว่าบาทโอ้ยมีเบรกมือครั้งนี้ผมไม่ได้มาอันนี้คือเบรกมือ
เบรกมือกันไหลกันอะไรเวลาเรา
เหมือนรถเก๋งโอ้โหเหมือนรถยนต์เลยนะ
อยู่ดึกเลยอ่ะ
เออ เออโอเคเนาะ
จริงไหม แข็งแรงทนทาน
โอเคผมดึงไว้นะผมดึงไว้เผื่อกลัวไหล
ครับ
มันจอดตั้งนานไม่ไหลมันจะมาไหลตอนผมเนี่ย <laughs> ดึงไว้ก่อน
พี่แล้ว
คือเขาจอดอยู่ตั้งนานเดี๋ยวเรามาจับเล่นจับเล่นเกิดมันไหลสวยเลย
ไหลไปทะลุร้านเขาทำกันพี่
ฮะ
เนี่ย เดี๋ยว
ฮะ
ท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าคันไหนขายดีที่สุดหลังจากที่เราทำคลิปมา
ผมรู้แล้ว
เอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
นู่นน่ะไอ้พวกที่เลื่อนล้อเนี่ยขายโคตรดีเลย
พี่จะไปบอกเขาดิพี่จะไปบอกความลับเขาดิ
<laughs> ไอ้ที่แบบว่าเลื่อนผมเห็นนะโอ้โหแบบเลื่อนเบาะไปนั่งได้สองสามคนอะไรเงี้ยขอโคตรดีเลย
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
โอ้
คนดูเขายังไม่รู้เลย
ก็เขามาเม้นกัน เต็มบ้านเต็มเมืองเลย <laughs> มาถามกันทั่วเลยจะคันราคา
ถามว่า
คัน
3 ล้อสไลด์
เออ รุ่นนี้อะไรเงี้ย เนาะ
มันเป็น T55 นะพี่
เดี๋ยว เราเจาะให้ดูแล้วกันเนาะ
เอาจ่อให้ดูเดี๋ยวขี่ให้ดูด้วย
ฮะ
ขี่ให้ดู
คุณขี่นะผมถ่าย ผมไม่ขี่นะ
เฮ้ยขี่ด้วยกันดิคนละคัน
ไม่เอาขี่ไม่เป็น
นี่โอ้ยมันก็ขี่ง่ายกว่าจักรยานอีก
เอ้ยจริงๆผมพูดเล่นแหละผมขี่มอไซค์ได้ผมขี่เป็นแต่ถ้าผม้ขี่ผมนั่งอยู่ใครจะถ่ายล่ะ
โอ ก็ถ่ายด้วยกันไง
อะโอ้โหผมแหม
เราทุ่มเทนะ
มือเดียว
เราทุ่มเทนะพี่
อ่ะไปเดี๋ยวเราไป
ไปตรงไหน
นี่นะฮะ Lion Bike นะฮะมาชมได้นะฮะ ผมพาเดินมา
เดี๋ยว ใครที่ดูเราอยู่จะบอกว่า
อะ
ร้านอยู่ตรงไหน ต้นคลิปเราบอกยัง
ฮะ
ต้นคลิปเราบอกยัง
บอกแล้วเดี๋ยวผมปัก location ไว้ให้ใต้คลิปเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ไปถามว่า
มา
Lion Bike อยู่ที่ไหนเบอร์ติดต่อยังไงมีใต้คลิปนะ
มีให้หมดเลยนะฮะ
มีนะ มีให้หมดเลย
คือผมทำคลิปเนี่ยผมไปถ่ายร้านไหนเนี่ยผมจะปัก
อ่า
location อันที่หนึ่งคือปักหมุดอ่ะให้เขาเรียกกันเป็นภาษาเด็กๆวัยรุ่นอ่ะว่า
ฮะ ปักหมุด
ปัก location
Location แปลว่าแผนที่
หมายถึงว่าอะไรแผนที่ของร้านปักหมุด
อ๋อแผนที่นะครับผม
นะสองคือผมจะให้เบอร์โทร
ครับ
รายละเอียดไว้
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็ใครอยากได้
อยากได้ตัวไหนราคาเท่าไหร่ยังไง
รุ่นไหน โทรมาถามร้าน
โทรมาที่ร้านนะไม่โทรหาโลเรานะ
ใช่ไม่ต้องโทรมาหาผมนะเพราะว่า
เพราะว่า เราไม่รู้
คือบางทีผมตัวที่ผมถ่ายผมรู้แต่ตัวที่ผมไม่ได้ถ่ายบางทีอยากลูกค้าอยากได้ตรงนู้นเพิ่มอยากได้ตรงนี้เพิ่มหรืออยากเอาตรงนู้นออกยังเอาตรงนี้ออกหรืออยากได้สเปคที่สูงกว่านั้น
อ๋อ พี่ถามผมไหม
ฮะ
พี่ถามผมไหมว่าผมรู้ไหม
จะได้ ถามทางร้าน
พี่อยากรู้ไหมว่าผมอยากรู้ไหม
นะ ไม่รู้เว้ย
ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้หรอก
<laughs> เราไม่ใช่คนขายนะฮะเรามาขออนุญาตถ่ายให้ชมนะฮะเผื่อถ้าใครสนใจเนาะ
อ่าฮะ ช่วยแนะ นำสินค้า ครับ
ถ้าใครสนใจก็มาชมได้
มาชมได้
มาลองขี่ได้
มาดูได้ ไม่ซื้อไม่ว่า
ประมาณว่าสมมุติว่ามาตัวเปล่าเนี่ย
ครับ
มาที่ร้านเนี่ยมาลองขี่ แต่เขาไม่สะดวกเอากลับ ทางนี้ก็ไปส่งให้
ส่งให้ได้
ใช่ไหมฮะ
ก็ได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ป่ะ
ได้
ได้
ฟรีเลยป่ะ
ตามระยะทางตามระยะทาง
<laughs> นี่หัวเรา
ปีกรุงเทพ
กรุงเทพส่งฟรีค่ะ
ะ กรุงเทพและปริมณฑลป่ะ
กรุงเทพปริมณฑล
วันนี้ตรุษจีนนะครับสวยมากนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือกรุงเทพและปริมณฑล
ใช่ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเขาเนี่ย เขามาตัวเปล่า
ค่ะ
มาดูแล้วก็มาลอง
มาลองใช่
แล้วก็จ่ายตังค์มัดจำไว้แล้วก็เขาไม่สะดวก
ค่ะ ส่วนที่เหลือก็ไปจ่าย
เอากลับ
ค่ะ
ก็ให้ทางนี้ไปส่งได้
ทางร้านไม่ส่งให้นะคะ
อ๋อนะฮะ
ทั่วประเทศต่างประเทศก็ส่งได้
นะ
กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะคะต่าง
ก็คือใส่รถกระบะ
อ่าฮะ
จังหวัดจะมี
ไปให้เลย
rate ของเขาอยู่
ตามระยะ
ฮะ
ตามระยะทาง
ทาง
อ๋อใช้ขนส่งใช่ไหมฮะ
รถบริการของเราเอง
ใช่แล้วแต่ถ้าลูกค้า
แล้วก็อาจจะมีแบบ
request ว่าให้ส่งขนส่งนี้เราก็ไปให้ส่ง
อ๋อได้
ได้หมด
ไปรษณีย์ได้หรือว่าจะให้ทางร้านจะส่งก็ได้ค่ะ
ได้อ๋อแต่ถ้าเกิดกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยใส่กระบะไปให้เลย
ครับผม
ค่ะ
สมมุติว่าคันละ10,000เราจ่ายไปมัดจำสัก2,000
ค่ะ
แล้วก็ไปจ่ายอีก8,000ตอนรถไปส่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ไปถึงบ้านก็สอนใช้งานอีกรอบ
แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติต่างจังหวัดอย่างเช่นขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยเชียงใหม่เงี้ย
ก็มีมัดจำนิดๆหน่อยๆค่ะ1,000 2,000
แล้วก็
เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกับเจ๊เขาได้
ใช่คุยรายละเอียดดีกว่าเนาะ
มันง่ายสุดดีง่ายสุดเลยเพราะบางทีลูกค้ามีหลายประเทศมีหลาย
ใช่
ตัวเลือก
ใช่
เขาให้มาคุยกันดีกว่าด้านหลังจะได้แบบ
เออ
จะได้แบบเผื่อมีส่วนได้ส่วนลดอะไรเงี้ย
โอเค นะ โอเค
นะสามารถคุยกับเจ๊ได้นะครับ
ครับ ครับผมนะ
นี่ครับนี่เบอร์
เจ๊สวยนะวันนี้
สวยมากเลยสวย
สวยมากนะฮะเนี่ยลูกค้าดูนะฮะเนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ใช่ แหมนะฮะ
ครับผม
นี่นะครับ
วันนี้เดี๋ยวพามาดูทั่วๆแล้วก็
นี่แล้วอันนี้ขายด้วยเหรอ
อ๋อนี่พอดีวันนี้มีไหว้ค่ะ
อ๋อมีไหว้
ไหว้
อ๋อนี่นะฮะนี่ไหว้ด้วยนะฮะ
นะ
ผมนึกว่ามาแจกลูกค้า <laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวพาไปดูรถที่น่าสนใจขายดี ไป
โอเค
ไปกันต่อเราดูถึงตรงไหนแล้วพี่
นี่นะฮะ ไม่รู้อะผมก็ถ่ายมั่วไปตรงเนี้ย
ทั่ว ทั่วไป
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของรถเนาะ
มันมีทั้ง3ล้อ2ล้อ
โอเค
แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน
เอามาดูรายละเอียดกัน
เดี๋ยวผมปิดก่อนเมื่อยมือคลิปนี้โอเคครับแล้วเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะฮะ
โอเคครับผม
คลิปนี้จะออกก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ <laughs> รู้คลิปไหนออกก่อน
เอา แต่ที่แน่ๆออกอยู่แล้ว
<laughs> มั่วไปหมด <laughs> บางทีผมอยากออกคลิปไหนก่อนผมก็ออกนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะฮะติดตามชมช่องผมนะได้ดูทุกคลิปแน่นอน
ครับ ครับ ไม่ต้องซีเรียส อ่าฮะ
นะครับ
แน่นอนต้องมีแน่นอน
โอ้ยมีทุกสีนะมีหลายสีเลย
อุ้ยมีสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีเทาสีอะไรเยอะแยะ
นี่ โอ้นี่คันนี้ก็สวย โอ้สวยๆหลายคันเลย
ครับ บางรุ่นเนี่ยตอนที่เรามาถ่ายแรกๆนะพี่ขายจนหมดเกลี้ยงเลย
ฮะเหรอ
จริง
อันนี้รุ่นใหม่อีกแล้วเหรอ
อันนี้บางตัวมาใหม่
โอ้นี่ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะ ยังมีพลาสติกคุมอยู่นะเนี่ยยังมีไอ้นี่คุมอยู่เลยนะ
บางตัวมาใหม่ ครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ เขาเหมือนกับว่าเขาซื้อจากที่นี่ไปแล้วก็ไป บวกกำไรนิดหน่อย
อืม คือขายส่งด้วยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น ใช่ขายส่งด้วย เพราะว่าที่นี่เขา
เอาละผมตัดคลิปก่อน <laughs> ไม่ได้ตัดสักที